วิวสวยนะคะ เนี่ยมี มะนาว
Pas mal, ma petite pas mal.
มีมะนาวอยู่ข้างบน
Oh, maintenant,
ด้วย นี่ มะนาวส้ม อยากปลูกมะกอด้วยตรง อยากปลูกมะกอ อันนั้นฝั่งนู้นเห็นไหม ฝั่งนู้นสวย โอ้ยบ้านหลังนี้แบบว่า big garden มาก เห็นไหมอยากปลูก อันนี้ olive oil เอา olive oil
No, lime.
Lime.
Lime. There's no olives around here.
นี่ไง This one.
This? Oh, yes.
อันนี้อยู่ on the top เลย เอมิลี่ไอโรนไปทางโน้น ปกติมา castle นี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ